อันนี้คือคุณเชอรี่ค่ะที่ปุ้ยเล่าให้ฟังนะคะก็คือคุณเชอรี่เนี่ยไป เรียนเป็นเป็นคอร์สใช่ไหมคะคุณเชอรี่ปรุงน้ำหอมที่เมืองบาสค่ะที่ฝรั่งเศส
ครับ
คือ
เราเราไม่เราไม่เคยได้ยินคำว่า
perfume เนี่ยเรารู้ว่าคือน้ำหอมแต่ perfumer เนี่ยคืออะไรคะ
นักปรุงน้ำหอมค่ะ
อ๋อนักปรุงน้ำหอมอ๋อก็คือแบบเป็นคนคัดสรร
รังสรรค์คอยคิดกลิ่นน้ำหอม ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะนี่ครับเซตน้ำหอมที่คุณเชอรี่กำลังจะออกแบบกลิ่นน้ำหอมให้กับพวกเราใช้เวลาเรียนนานไหมคุณเชอรี่
ถ้าเรียนเต็มคอร์สสูตรของเขาแบบประจำหกปีค่ะ
หกปี
จนตอนนี้เนี่ยได้เป็นเขาเรียกว่า นักปรุงน้ำหอมหญิงคนแรกของเอเชียเลย
คือคนมองพี่หอยจะคิดว่าเป็นคนตลกจะเฮฮาแบบ
เจ้าชู้ด้วย
แล้วแต่จริงก็คือ
อ่ะคุณดมของคุณหอยด้วย
คุณหอยคุณหอยดมของคุณก่อนดมของตัวเองไหมขอ
top note ก่อน top
คุณหอยคุณหอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดมอันนี้
อันนี้
ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่ะ
ตื่นเต้น
ของพี่ของคุณดาวที่เป็นกระดาษ
ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อันนี้คือ essential oil หัวน้ำหอมเฉยๆนะยังไม่ได้ไปอยู่ใน
นี่แค่หัว
พวกสารไอ้พวกแอลกอฮอล์น้ำแล้วก็จะต้องไปเจอ
คุณเลยเหรอคุณเลยเหรอนี่คุณเลยเหรอ
ผมชอบมากอ่ะคือดมแล้วชอบเลย
สดชื่นเลยอ่ะใช่
เออตัวจะสกปรกแต่กลิ่นสะอาดมาก เอาบอกตรง
ใช่ไหมพี่หอยชอบถูกใจไหมถูกใจกลิ่นนี้
อันนี้ไม่ได้แบบอวยหรืออะไรนะคือ
เปปเปอร์มินต์ครั้งแรก
เปปเปอร์มินต์
เขาต้องมีความเป็นเชอรี่บอกความ fresh แต่ fresh แล้วแบบ
เฮ้ยพี่หอยเลย
มันจะต้องมีความสุขุมอ่อนโยนเพราะว่าเขา
ของแพทเสร็จแล้ว
แต่วันนี้ไม่เคยมีใครได้นะเชอรี่เห็นว่าเป็นศักราชใหม่ เชอรี่ใส่ทองคำเปลวให้
เฮ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
ขวดนี่หมื่นกว่านะฮะถ้าที่ฝรั่งเศสนะครับ เป็นเพราะว่ามันเป็น Special Design คือออกแบบมาให้กับคุณแพทย์โดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เจดากลิ่นคือแบบละมุนละมุน เรียบเรียบติดหรูนิดนิด
ขอดม อ๋อ มีความละมุนมีความนุ่มๆกลิ่นไม่ฉุน
ครับ
แล้วของคุณล่ะครับ
ของผมก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ครั้งที่แล้วที่ผมมาเหมือนกันผมชอบ Miracle ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นกลิ่นที่ เหมือนเราได้อยู่กับ ผู้หญิงที่แบบที่เราชอบอ่ะ เคยรู้สึกไหม คือจะเป็นกลิ่นที่เราพอเราได้อยู่กับกลิ่นนี้มันจะทำให้รู้สึกเรา เรามีความสุข ได้กลิ่นหอมนี่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยกลิ่นนี้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์